ตำบลวังหิน เป็นหนึ่งในแปดตำบลของอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ อยู่ห่างจากอำเภอวังหินไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ แปด กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวจังหวัดศรีสะเกษประมาณ สามสิบ กิโลเมตร โดยมีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบสองจุดศูนย์ห้า ตารางกิโลเมตร ปัจจุบัน ตำบลวังหิน มีการบริหารตำบลโดยเทศบาลตำบลวังหิน แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีครัวเรือนทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบหก ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รับจ้างทั่วไป และค้าขาย มีประชากรที่อาศัยอยู่จริง จำนวน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน โดยมีรายได้เฉลี่ย ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเก้าจุดแปดเก้า บาท ต่อคนต่อปี และมีรายจ่ายเฉลี่ย สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้าสาม บาท ต่อคนต่อปี พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทางเกษตรกรรม ซึ่งมีการปลูกข้าว พริก หอม กระเทียม เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของเกษตรกรในพื้นที่ ตำบลวังหิน อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับคัดเลือกจากจังหวัดศรีสะเกษให้เป็นตำบลสารสนเทศต้นแบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตำบลวังหินได้มีการจัดทำสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีคณะกรรมการประกอบด้วย กำนัน และผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด เทศบาลตำบลวังหิน และหน่วยงานภาคี ร่วมกันขับเคลื่อนการจัดทำตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีการจัดประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดทำข้อมูล เช่น ข้อมูลจปฐ กชชสองค แผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศระดับตำบล ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูล โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และใช้โปรแกรม ซี ไอ เอ เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้ทราบปัญหาของตำบล จากผลการวิเคราะห์คุณภาพชีวิตของหมู่บ้านในตำบลวังหินทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน ปรากฏว่าปัญหาความยากจนเป็นปัญหาหลักที่ต้องดำเนินการแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่ง คณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลวังหิน ได้ร่วมกันจัดทำแผนงานบูรณาการ ร่วมกับเทศบาลตำบลวังหิน และหน่วยงานภาคีเครือข่าย โดยนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์คุณภาพชีวิตของหมู่บ้านในตำบลวังหินทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน มาจัดทำแผนงาน โครงการเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหา ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยได้จัดทำโครงการฝึกอาชีพ การทำแหนมหมูห่อใบตอง และส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านอื่นๆ ซึ่งตำบลวังหินมีเป้าหมายให้ประชาชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถนำความรู้ที่ได้จากการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ ไปวิเคราะห์และวางแผนการดำเนินชีวิต สร้างกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของหมู่บ้านหรือชุมชน เกี่ยวกับข้อมูลที่มีอยู่ในตำบล ให้รู้จักการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบล ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประกอบอาชีพที่สุจริตและมั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน